หมีบินตัดหมาให้หลุยอีกแล้วนะฮะ กิ่งนี้ผมเคยตีไปแล้วนะครับ กิ่งนี้ผมตีไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ บินมาตั้งเก่านี่นะ ต้องอยู่แถวนี้ครับ ดำๆนู่นใช่ไหมโอ้ใช่ครับผม เจอโจทย์แล้วนะฮะ รังไม่โตเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมีรังอื่นนะครับเดี๋ยวจะเดินดูของนี้นะครับ ทำครบแป๊บครับผม คงจะเต็มพอดีนะฮะคิดว่านะครับตรงนี้นะฮะ ส่องดูรังข้างในนะ รู้สึกว่าจะมีรังขาวๆนะครับ ลุยฮะ น้องๆสังเกตนะผมจะไม่ค่อยเข้าไปก่อนถึงนะฮะให้ควันไปถึงก่อนนะครับ ผมจะเป่าควันใส่เสมอนะฮะ ห้ามผูกไม้ติดคบแล้วก็แหย่เข้าไปนะฮะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผึ้งต่อยนะครับ ผมจะเป่าควันก่อนนะฮะ บางคนเอาคบชี้เข้าไปแหย่นะฮะแต่ควันไปไม่ถึงเต็มรังนะครับ มันเลยทำให้ต่อยกระจายนะฮะ อันนี้เคล็ดลับอีกทีนึงนะฮะ เพราะว่าผมเจอมากับเคยเห็นมานะฮะแต่ผมไม่เคยผูกผูกคบติดไม้นะฮะ การผูกคบติดไม้หรือว่าเอาคบเราเนี่ยไปแหย่นะฮะ แหย่โดยควันยังไม่ไม่ไปทั่วรังนะครับก็โอเคนะฮะ โดนกันเยอะนะฮะ ผมทุกคลิปนะฮะผมจะพวดเข้าไปนะฮะเป่า ผมจะเป่าควันใส่เสมอนะฮะ บากกล้วยเต้ฮะหลังนี้นะครับ สวยฮะ บางคนแหย่แหย่เข้าไปนะฮะผูกติดไม้นะฮะ แต่คบไม่มีป้องกันไว้ตัวเองเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ผึ้งพอแตกปุ๊บ ผึ้งพอแตกก็ก็เล่นเรานะฮะ โดยไม่แตกควันมากมายด้วยนะครับ ตัดนะฮะ แต่น้ำพอโอเคนะครับเกสรโอเคเลยนะฮะ ยังไม่เต็มเท่าไหร่ฮะแต่ก็ถือว่าถ้าเต็มนี่ข้างกลางก็ดำแล้วนะฮะ ขนาดนี้กำลังกินนะครับผม ใหญ่แต่โอเคครับอันนี้ลังเมื่อกี้นะฮะตัดเป็นสองชิ้นไปแล้วฮะ วางไว้ เวลาเคาะผมจะต้องปิดหน้าตัวเองนะฮะ ไม่กลัวมันสวนมานะครับ อ่าจัดของก่อนครับเดี๋ยวไปกันต่อฮะ